โยถ่ายเสร็จแล้วแน่นอนเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในกัน ตามมา
ตอนตะกี้นะฮะถ่ายภาพคู่นะฮะเขาให้วางคอนเซ็ปต์ประมาณว่าแบบ เราแกล้งกันสนุกดีครับ
อือหือ
เป็นไงบ้าง
ก็โดนวิธีแกล้งตามระเบียบไง สนุกไหมสนุก
สนุกฮะก็ให้เราแบบแกล้งกันไปเรื่อยๆแล้วพี่เขาก็จะถ่ายภาพไปเรื่อยๆ ก็สรุปก็ได้ภาพที่ ก็กำลังเล่นๆกันสนุกดี
ตอนนี้นะคะเพิ่งจะถ่ายแบบเสร็จนะคะ แล้วก็มากินข้าวค่ะ คนนี้ค่ะกินเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่หกอย่างทั้งหมดนะคะ อีกกินคนเดียวนะคะ
ครับเดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปว่าบรรยากาศการทำงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็วันนี้เป็น งานถ่ายแฟชั่นงานแรกของ 12 นักล่าฝันหลังจากออกจากบ้านนะครับ ผมว่าทุกคนแทบจะทุกคนนะฮะแบบมีพัฒนาการ ต่างจากที่ถ่ายครั้งแรกค่อนข้างมาก ดูทุกคนแบบ สวยขึ้นหล่อและสวยขึ้นนะฮะก็ถ้าคนที่ซื้อเล่มแรกแล้วอะก็อยากให้ซื้อเล่มนี้ดูว่าแบบ มันมีความแตกต่างมีพัฒนาการของ 12 คน ส่วนคนที่ยังไม่ได้ซื้อเล่มแรกก็กลับไปซื้อเล่มแรกแล้วก็ซื้อเล่มที่2พร้อมกัน
แล้วจะบุกห้องน้ำหญิงนะฮะดูว่าเพื่อนๆเขาแต่งตัวอะไรกันอยู่ ถ้าอยากรู้ก็ รอก่อนเนี่ยไม่ใช่นะอยากรู้ก็ตามไปดูเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนเรามาหยุดที่สุดหล่อสองคนนี้ก่อนดีกว่าอยากรู้ว่ากำลังทำอะไรกันอยู่
ซักผ้า
<laughs>
เปล่ากินข้าวครับกินข้าว
ครับกินข้าวกันอยู่ กำลังพักกินข้าวกันอยู่เดี๋ยวก็อันนี้แต่งตัวเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวใส่สูทแล้วก็เต็มที่รอเต็มที่
อ่ะมาที่ออฟกันดีกว่านะฮะ เฮ้ยนี่อันนี้อะไรครับออฟ
ออฟกำลังเริ่มบิดผ้าอยู่
อันนี้คืออะไรครับ
อ๋ออุ้ยหนีบไว้ครับมันจะได้เป็นแบบว่า
นี่ หัวมันนั่นบ้านนี้
แต่มันจะ
เราเป็นคนใส่ให้
สไตลิสต์ส่วนตัวเป็นคนทำให้เพราะว่า มันจะได้แบบสวยอะ
อืม
ต้องหนีบไว้
โอเคฮะงั้นเดี๋ยวผมขอจบนี่หนึ่งอันแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปสัมภาษณ์ห้องน้ำหญิงแล้วนะครับ อ่า โย เอาเป็นว่าวิกนี่คืออะไรครับ
ใครบอกวีคะนี่คือตัวตนที่แท้จริงนะคะ แต่เราจะมองเห็นเฉพาะผมค่ะ เพราะว่าอย่างอื่นนี้เราจะมองไม่เห็นนะคะ <laughs> เอามาถึงประเด็นหลักเลยนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็หลังจากที่เราถ่ายทำเราก็เปลี่ยนชุดมาแล้วชุดหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นชุดที่สองของเรานะคะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมคะพี่ที
แม่น
ค่ะ แล้วก็ต้องไปติดตามนะคะว่าชุดต้องติดตามนะคะว่าฉากเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะรับรองค่ะหนังสือเนี่ยนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่าลืมติดตามนะคะ
หนังสือชื่อว่า
หนังสือ Dream Come True นะคะแหม <laughs> เกือบจำไม่ได้เลย
อืม
อยากให้ทุกคนนะคะ อุดหนุนกันเองนะคะ อุดหนุนของไทยสินค้าไทยนะคะ เพราะว่ามันก็ในนั้นก็มีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์อะไรเยอะแยะเลยอะค่ะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ แฮม
อ่า อ่าดีครับดีโอเคถือว่าจบอย่างสวยงามแล้วก็หาที่ลงได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ โอเคงั้นเจอต่อกันใหม่ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชุดบ้างจะได้หล่อเขาบ้าง เดี๋ยวเจอกันใหม่ชุดหน้านะครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับ งานของเราในวันนี้นะครับเวลาก็ผ่านไป ครึ่งวันแล้วนะครับ5 โมงกว่าแล้วนะครับ เราอยากจะถามเพื่อนๆว่าตอนนี้เพื่อนๆเหนื่อยกันหรือยังแล้วถ่ายกันไปถึงไหนแล้วนะครับสวัสดีครับนิวตี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ชุดสวยมากเลยนะครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ต้องเปลี่ยนชุดกี่ชุดครับ
สามค่ะ
3 ชุดแล้วนี่ชุดที่เท่าไหร่แล้ว
ชุดที่สองค่ะ
ชุดที่2ใช่ไหมครับหิวไหมครับ
ไม่หิวค่ะ
แล้วเหนื่อยไหมครับตอนนี้ผ่านมาครึ่งวันแล้ว
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมครับแล้วมือทำอะไร
อุ้ย มีอะไรถามอีกไหมคะ
เนี่ย อะไรนะฮะ
มีอะไรจะถามอีกไหมคะ
โอเคไม่มีก็ได้ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเราเล่น
นิวตี้บอกว่าไม่เหนื่อยนะครับตอนนี้ผ่านมาครึ่งวันแล้ว ตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับนุ๊กนี่ครับ แล้วนี่กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตอนนี้นุ๊กนี่กินข้าวแล้วนะครับส่วนพี่แม็กกำลังทานข้าวอยู่นะครับ
โดยการแยก
แม็กถ่ายไปกี่ฉากละ
ประมาณ4-5 ฉากแล้วครับ
4-5 ฉากแล้วใช่ไหม ก็ถือว่าเยอะนะ
ครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยครับเพราะว่าเติมพลังงานตลอดเวลา
อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนนะครับทำให้แม็กหิวเยอะนะครับวันนี้ เดี๋ยวคนต่อไปเราจะไปดูใครดี อุ้ยเราได้ไปห้อง Voice เขาทำอะไรกันครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศการถ่ายแบบนะครับ มี อิดนะฮะแล้วก็มีกริดมีนุกนิกนะครับ อีก4คนนะครับในฉากนี้นะครับ เห็นครับว่าพี่ๆทีมงานเขาตั้งใจทำงานกันสุดยอดจริงตั้งแต่เช้าเลยตอนนี้มาเย็นแล้วเขาไม่ได้พักเลยนะฮะคิดถึงบรรยากาศตอนที่เราเคยอยู่ในบ้านนี้นะครับ
เราโชคดีที่เราต่างคนเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
ผมว่าท่านผู้ชมคงแบบว่าคิดถึงตอนที่พวกเราเนี่ยเล่นกันในห้องนี้ด้วยนะ พอหอมปากหอมคอดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปถ่ายต่อนะครับเดี๋ยวยังไงผมทิ้งหน้าที่พิธีกรไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ